สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นี่คืออะไรไม่รู้ FC จากลำปางนะครับ คุณวราพร ส่งอะไรมาให้ดู ส่งอะไรมาให้ในกล่องนี้ รอลุ้นกันนะครับ แกะเบิ่ง นี่ เอาวางลง เฮ้ นี่ นี่ เอาจับเด้อ แกะเบิ่ง แกะดีๆ หว่านเอาก็ได้ตั๊ว บาดนี้ ยากหยัง เห็นบ่ มีคัตเตอร์กรีดรถยัง FC จากลำปางนะครับ หรือติ๊กต็อกชื่อว่าเฮียหลิวไถซิ่งนะครับ จากลำปางนะครับ นี่ ได้ซื้อแหมาให้ลุงสมพรนะครับ นี่ คุณนะ
แหอย่างงามเลย
บักงามเลย นี่ อวยพร อวยพรให้เพิ่นแหน่
ให้โชคดีมีชัยเด้อ FC
FC จากลำปาง
ตลอดปี 67 68
อันนี้สิไปเอาไปหว่านทางไหนบัดนี้ สิไปหว่านทางไหน
ฮะ
เอาสิเอาไปหว่านทางไหน
บ่อึดหม่องหว่าน
เอา
ว่าจะมีแห
ได้แล้วครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ FC จากลำปางนะครับ คุณหลิวนะครับ หรือว่าคุณวราพรนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับ